สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกไม้ลายเบสิกนะคะ แบบนี้เลย แบบน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เราจะทำไว้ลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบแล้วก็มีเหรียญนะคะ มีลูกปัดสีทองนะคะ เราจะนำมาติดเกสรนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีจะไม่ติดก็ได้นะคะ หรือมีอย่างอื่นตกแต่งก็สามารถนำมาตกแต่งได้นะคะ แบบนี้เลย ให้เพื่อนเสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ สีของริบบิ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่35เซนติเมตรนะคะ จากนั้นตัดปลายแหลมนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย ตัดปลายแหลม2ด้านนะคะ แบบนี้ แล้วพับริบบิ้นลงมา10เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้ แล้วรีดตรงนี้นะคะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้อง เส้นที่1ค่ะ แบบนี้ เส้นที่3คล้อง เส้นที่2ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่1นะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ จากนั้นล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้าไปในห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ เราก็จะพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างนะคะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ การริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ เพื่อนๆก็สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนสอดให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นนะคะ ด้านบนก็สอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวามือนะคะ สอดตรงนี้ เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ พอเราได้แบบนี้เราก็จะพลิกกลับด้านมานะคะ แบบนี้ พลิกกลับด้านมาเราจะทำมุมนะคะ ของตัวดอกทั้ง4มุมค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นเส้นด้านบนค่ะ ตรงนี้ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนำปลายริบบิ้นสอดช่องด้านหน้าค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ เส้นที่2นะคะ เส้นสีขาวพับริบบิ้นลงมาค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปเส้นที่3นะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ เส้นที่4นะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ จัดมุมเขาให้เท่าๆกันค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมาทำกลีบด้านในกันเลยนะคะ ตรงนี้ ทำกลีบด้านในตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็จับนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ เราจะทำเส้นด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ เพื่อนก็พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย โค้งริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำปลายริบบิ้นค่ะ พับขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ให้ได้ลักษณะนี้ จากนั้นดึงนะคะ แบบนี้เลย ดึงนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นนะคะ บิดปลายริบบิ้นลงมาค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดใต้เส้นสีชมพูด้านหน้าตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดันนะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ จับตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะตรงนี้ แล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ จะได้กลีบประมาณนี้ เส้นที่2นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็พับริบบิ้นเส้นที่3ลงมานะคะ แบบนี้ เส้นที่2ตรงนี้ พับริบบิ้นนะคะ โค้งนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้ จากนั้นเพื่อนๆนำปลายริบบิ้นตรงนี้นะคะ พับนะคะ แบบนี้ สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงนะคะ ขึ้นมานะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ พับริบบิ้นมาทางขวามือลักษณะนี้ ให้เพื่อนๆใช้นิ้วโป้งกับ เพื่อนๆใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ จับลักษณะนี้ค่ะ แล้วพับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ สอดใต้เส้นสีขาวนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ ค่อยๆดึงนะคะ จัดกลีบนะคะ แบบนี้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ช่วยดันกลีบตรงนี้นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบที่หลังนะคะ เส้นต่อไปเส้นที่3นะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นนะคะ โค้งนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็พับปลายริบบิ้นนะคะ ใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้จับตรงนี้ไว้ค่ะ พับปลายริบบิ้นขึ้นมา แล้วก็สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้นะคะ แบบนี้ ดึงนะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือลักษณะนี้ บิดปลายริบบิ้นค่ะ สอด ใต้เส้นสีชมพูด้านล่างตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ เพื่อนก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ กดตรงนี้ลง แล้วก็ มือตรงนี้ก็ดึงนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันที่หลังได้นะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ จับตรงนี้ไว้ค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ พับขึ้นมาแล้วสอดเข้าไปในห่วงค่ะ จากนั้นก็ดึงนะคะ ดึงขึ้นไปนะคะ แบบนี้ ให้ได้ลักษณะนี้ พับริบบิ้นลงมาค่ะ พับปลายริบบิ้นค่ะ สอดเข้าไปใต้กลีบสีขาวนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ช่วยจัดกลีบนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ แบบนี้ กดลงไปนะคะ เพื่อนๆก็ดูให้เท่าๆกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดึงจัดกลีบให้เท่ากันนะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้เกสรตรงนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งนะคะ เราก็ จะนำ ลูกปัดสีทองนะคะ ตัวนี้6มิลนะคะ แล้วก็ใช้แหนบช่วยจับนะคะ จับแบบนี้แล้วก็ยิงกาวร้อนนะคะ ให้เพื่อนยิงกาวร้อนนิดนึงค่ะ ตรงนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ วางให้ตรงกลางนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีจะไม่ติดก็ได้นะคะ แล้วก็ กดให้กาวเขาติดนะคะ จะได้แบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะพลิกกลับด้านมานะคะ ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใส่เหรียญไปแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังก็นำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้นะคะ จะใช้กาวสองหน้าแบบบางติดที่เหรียญก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนสานลายขัดธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้ สานลายขัดนะคะ สอดเก็บริบบิ้นธรรมดาเลยนะคะ สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ ขั้นตอนนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนใช้เทปใสนะคะ ติด กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดด้วยนะคะ เพื่อนก็ดึงให้กระชับนะคะ จะได้ด้านล่างลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นลายที่ทำง่ายนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ